ขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4537 นะครับ ทางขบวนโดย GEA 4537 นะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 ตรังกรุงเทพนะครับกำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ มุ่งหน้านครปฐมนะครับเป็นสถานีต่อไป